ผมอยากจะเริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆที่ทรงพลังมาก คุณเคยทำสิ่งที่รู้ว่าไม่ควรทำ แต่สุดท้ายก็ทำมันลงไปไหม การตัดสินใจเหล่านั้น ที่เราเรียกมันว่า ความผิดพลาด การที่เราปล่อยให้สัญชาตญาณหรืออารมณ์อยู่เหนือเหตุผล มันเกิดขึ้นได้ยังไง บางครั้งเราโทษความเครียด บางครั้งโทษความกดดัน แต่มีสิ่งหนึ่งที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นโดยบังเอิญ และกลายเป็นสาเหตุหลักที่ปลดล็อกความยับยั้งชั่งใจของมนุษย์ทุกคน สิ่งที่เราเรียกว่า สุรา วันนี้ผมจะพาคุณเดินทางย้อนเวลากลับไปสู่ดินแดนแห่งพุทธกาลเพื่อรับฟังเรื่องราวจากกุมภชาดก นิทานที่ไม่ได้แค่เล่าถึงการกำเนิดของเหล้าแต่มันการเล่าถึงจุดเริ่มต้นของหายนะที่มนุษย์สร้างขึ้นเอง เรื่องราวเริ่มต้นที่ป่าใหญ่สมัยพระเจ้าพรหมทัตครองเมืองพาราณสี ณ ที่นั่นมีนายพรานคนหนึ่งชื่อสุระ วันหนึ่งเขาเข้าไปในป่าและพบกับปรากฏการณ์ทางธรรมชาติต้นหนึ่งที่น่าทึ่ง เป็นต้นไม้ใหญ่ สูงเท่าคนยืน ลำต้นมีโพรงขนาดเท่าตุ่มน้ำ โพรงนี้เก็บขังน้ำฝนไว้จนเต็มเปี่ยม แล้วรอบๆต้นไม้นั้น ทุกอย่างตกลงไปในน้ำนั้น คือลูกสมอ มะขามป้อม พริกไทย และที่น่าสนใจที่สุดคือ เมล็ดข้าวสารที่นกคาบมากินแล้วทำหล่นลงไป ทั้งหมดนี้ถูกหมักบ่มรวมกันในความร้อนของฤดู มันคือกระบวนการทางเคมีที่บริสุทธิ์ โดยธรรมชาติไม่มีเจตนาชั่วร้ายอะไรเลย แต่แล้วสัตว์ต่างๆก็เริ่มเข้ามากินน้ำนี้ นกกระหายน้ำดื่มเข้าไปแล้วเกิดอะไรขึ้น พวกมันไม่ได้ตายครับ แต่กลับมึนเมาพลัดตกลงไปที่โคนต้นไม้ นอนนิ่งไปชั่วครู่ แล้วก็ฟื้นบินจากไป ฝูงลิงก็เช่นกัน นายพรานสุระเห็นทั้งหมด เขาสังเกต เขาคิดว่าถ้าน้ำนี้มีพิษ สัตว์ต่างๆ เหล่านี้คงตายไปแล้ว แต่นี่มันแค่เมาแล้วก็ฟื้นด้วยความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์ สุระก็เลยลองตักมาดื่ม อยู่ดีๆ น้ำอมฤตเราก็ได้แล้ว และนี่คือช่วงเวลาที่มนุษย์ได้ค้นพบน้ำยาแห่งการปลดปล่อย สุระเกิดอาการมึนเมา แต่สิ่งที่ตามมาไม่ใช่แค่ความมึนเมา มันคือความอยากกินเนื้อ เขาก่อไฟ ปิ้งนกที่ร่วงลงมากิน มือหนึ่งฟ้อนราม มือหนึ่งถือปิ้งนกกัดกิน เขาเป็นอยู่อย่างนั้นถึง2 วัน เขาค้นพบแล้วว่านี่คือของวิเศษที่ทำให้เขากล้าทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ กล้าทำในสิ่งที่เขายับยั้งชั่งใจ และเขาไม่ลืมที่จะตักน้ำนี้ใส่กระบอกไม้ไผ่ เพื่อนำมันออกจากป่าไปด้วย สุระได้พบกับดาบสหนึ่งชื่อวรุณะที่กำลังบำเพ็ญพรตอยู่ สุระชวนวรุณะดื่มน้ำนั้นกับเนื้อย่างร่วมกัน และนั่นคือที่มาของชื่อสุรา ตามชื่อพราหมณ์สุระ และวรุณี ตามชื่อดาบส แต่สิ่งที่พวกเขาค้นพบไม่ได้หยุดอยู่แค่ในป่า พวกเขาเกิดความคิดในการประกอบอาชีพ เขาตักน้ำใส่กระบอกเข้าเมืองไป ถวายพระราชา พระราชาเสวยแล้วเกิดติดใจ สั่งให้นำมาถวายอีก สุระและวรุณะก็ตระหนักว่า เราจะเที่ยวไปเที่ยวมาเพื่อตักน้ำจากโพรงนั้นไม่ได้ตลอดไป เราต้องสร้างมันขึ้นเองในเมือง นี่คือช่วงเวลาที่ความมึนเมากลายเป็นอุตสาหกรรม พวกเขาปรุงสุราขึ้นในเมือง ขายให้แก่ประชาชนทั่วไป แล้วอะไรเกิดขึ้น เมืองนั้นค่อยๆตายลง ชาวเมืองพากันดื่มสุราจนมัวเมา ไม่ประกอบอาชีพ ทรัพย์สินหาย ยากจน เมืองที่เคยรุ่งเรือง กลายเป็นเหมือนเมืองร้าง มีแต่นักเลงสุรา ไม่มีคนทำมาหากิน ความมึนเมาไม่ได้ทำให้คนมีความสุข มันทำให้คนสูญเสียความสามารถในการอยู่ร่วมกันอย่างปกติสุข สูญเสียความสามารถในการสร้างอนาคต สุระและวรุณะหนีจากเมืองที่พินาศไปสู่เมืองพาราณสี ไม่นานพาราณสีก็กลายเป็นเช่นกัน พวกเขาก็เลยหนีไปถึงเมืองสาวัตถี ที่ซึ่งพระเจ้าสัพพมิตรทรงประกอบอยู่ เพื่อปรุงสุราถวายพระราชา พวกเขากลัวหนูจะลงตุ่มสุรา500ตุ่ม จึงฝึกแมว500ตัวให้เฝ้า แต่เมื่อแมวหิว มันดื่มน้ำนั้นแล้วมึนเมา นอนนิ่งไป หนูมาแทะ หู จมูก หาง แมวก็ไม่ตื่น ทหารสอดแนมเห็นแมวนอนตาย จึงไปกราบทูลพระราชาว่าคนเหล่านี้ปรุงยาพิษ หวังลอบปลงพระชน สุระและวรุณะถูกนำไปประหาร นี่คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดครับ เมื่อคุณมึนเมา คุณไม่ได้ตายทางร่างกาย แต่คุณตายจากโลกของความเป็นจริง คุณสูญเสียสติสัมปชัญญะ จนไม่รู้สึกถึงภัยคุกคามรอบตัว หนูคือปัญหาความเดือดร้อนอาชญากรรมเข้ามาแทะชีวิตคุณ คุณก็ยังไม่ตื่น แต่จุดไคลแม็กซ์ที่แท้จริงคือ เมื่อพระราชาสัพพมิตรจะทรงทดลองดื่มสุรานั่นเอง ท้าวสักกะ หรือพระอินทร์เห็นความพินาศกำลังจะเกิดแก่ชาวเมือง จึงแปลงกายเป็นพราหมณ์เหาะมายืนอยู่ต่อบพระพักตร์มือหนึ่งถือหม้อสุรา พระราชาตรัสถามว่าท่านเป็นใคร ขายอะไร พราหมณ์ผู้นั้นตอบว่า ขอเดชะ หม้อใบนี้ไม่ใช่หม้อน้ำผึ้ง เป็นหม้อที่มีโทษมาก ผู้ใดดื่มน้ำในหม้อนี้แล้ว ก็จะเดินโซซัดโซเซ ตกหลุมตกบ่อ ไม่มีกฎเกณฑ์ในใจ ก็จะฟ้อนรำ ขับร้อง เดินแก้ผ้าเปลือยกายตามถนนก็ได้ ก็จะนอนตื่นสาย พูดคำที่ไม่ควรพูด กินอาหารที่เหลือแดนสุนัขก็ได้ ก็จะนอนจมอยู่ในอาเจียนของตนเอง มีตาขวาง เข้าใจว่าบ้านเมืองเป็นของเราผู้เดียว และที่สุดของที่สุด เขาจะสามารถด่ามารดาบิดาได้ ฆ่าสมณชีพราหมณ์ได้ น้ำในหม้อใบนี้ก็เป็นสุราเช่นเดียวกัน ถ้าประสงค์จะเห็นความพินาศของตนเองและบ้านเมืองแล้ว จงดื่มเถิด พระราชาได้ยินแล้วทรงเกิดปัญญา พระองค์ไม่ดื่ม ทรงรับสั่งให้ทำลายสุราทิ้งทั้งหมด เพราะทรงเห็นแล้วว่านี่ไม่ใช่น้ำยาแห่งความสุข แต่เป็นน้ำยาแห่งความพินาศ ท่านผู้ฟังครับ นิทานชาดกเรื่องกำเนิดสุรานี้ มีมาตั้งแต่โบราณ และยังคงเป็นจริงในวันนี้ สุราในยุคของเราอาจจะมาในรูปแบบของเครื่องดื่มราคาแพง มีฉลากสวยงาม มีการตลาดที่โฆษณาถึงความสนุก ความสำเร็จ และการเข้าสังคม แต่มันยังคงเป็นน้ำยาแห่งการปลดปล่อย ที่ทำให้เราแลกสติสัมปชัญญะ แลกความยับยั้งชั่งใจ แลกเงินทอง และแลกคุณค่าความเป็นมนุษย์ของเรา เพื่อแลกกับความมึนเมาชั่วขณะหนึ่ง เราเห็นผลของมันทุกวัน อุบัติเหตุบนท้องถนน ความรุนแรงในครอบครัว การสูญเสียหน้าที่การงาน ทุกอย่างที่ท้าวสักกะได้กล่าวเตือนเอาไว้ ยังคงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การดื่มสุราไม่มีประโยชน์ มีแต่โทษฝ่ายเดียว มันไม่ได้แค่ทำลายตัวคุณ แต่มันมีศักยภาพที่จะทำลายเมืองของคุณ ทำลายครอบครัวของคุณ และทำลายอนาคตของคุณ ขอให้ทุกท่านจงตื่นรู้ จงใช้สติสัมปชัญญะ และจำไว้ว่าชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่สุด คือชีวิตที่เรามีสติครบถ้วนในทุกย่างก้าวของการตัดสินใจ ขอให้ท่านตั้งอยู่ในธรรม อย่าประมาทเถิด ขอบคุณครับ